สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิตเพจผู้แปลอลิสมังงะสบายสบายฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะทุกคน ตระกูลถัง ตุบ ไม่คิดเลยว่าแกจะแพ้ไอ้ลูกนอกสมรสอู่ตังได้ บัดซบสิ้นดี ฉันมีแกไว้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างฮะ ขอโทษครับลุง ฮะ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าลุง ฉันไม่มีหลานชายเป็นไอ้ขี้แพ้อย่างแก งานจำลองสมัครงานของมหาลัยขวาซันเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้แหวนฉางหลงมาครอบครอง แต่สุดท้ายแกก็ทำมันพัง คนมีบารมีระดับพี่ใหญ่ทำไมถึงได้มีลูกกระจอกกระจอกแบบแกได้ก็ไม่รู้ ในเมื่อแพ้อาทิตย์นี้ก็ไม่ต้องไปเจอพี่สาว อย่าทำแบบนี้เลยนะครับลุง ได้โปรดเถอะครับ ผมขอร้อง ผมไม่ได้เจอพี่สาวมาเป็นเดือนแล้วนะครับ พี่สาวคงต้องคิดถึงผมมั่งแน่ๆลุงครับ อย่าใจร้ายกับผมนักเลย ได้โปรด ลุงครับ ได้โปรดให้ผมได้เจอพี่สาวนะครับ ผมเป็นห่วงสุขภาพของเธอ ตุบ ไปซะ คนขี้แพ้ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไรจากฉัน ฮะ พิจารณาตัวเองซะด้วย ไอ้คนไร้ค่า ฮึ น้อย ฟึบ นี่แมวป่าน้อย ผมให้คุณ เอ๊ะ ทำไมแหวนฉางหลงถึงมาอยู่ที่นายได้ล่ะ คนที่ผ่านการทดสอบคือหวูชิงเกอไม่ใช่หรือไง ใช่ แต่การแข่งขัน คนมีพรสวรรค์เขาวัดกันที่ใครถูกบริษัทยื่นข้อเสนอให้มากที่สุด คนนั้นก็ชนะไม่ใช่วัดกันที่วิธีการอย่างเดียวซะหน่อย เอ๊ะ แต่ฉันจำได้ว่านายกับหงเว่ยถูกบริษัทยื่นข้อเสนอให้เท่ากันพอดีนี่นา เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า นายก็ได้รับข้อเสนอของบริษัทยงหมิงด้วย ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ คนอย่างผมได้รับข้อเสนอมันแปลกตรงไหนล่ะ การตัดสินผิดเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น บริษัทยงหมิงก็เลยยื่นข้อเสนอให้ผม แทนคำขอโทษที่คนของเขาประกาศผิด และผมก็คิดว่ามันสมเหตุสมผลดี ก็มีเหตุผล ฟึบ เอ๊ะ นายจะทำอะไรนะ ผมบอกแล้วไงว่าผมจะเอาชนะให้ได้ และเอาแหวนฉางหลงมาสวมให้คุณเองกับมือ นี่ฉันก็เคยบอกไปแล้วไง ว่าฉันไม่ต้องการนะ เธออย่าสะบัดแรงแบบนั้นสิ แหวนจะหลุดออกมาจากนิ้วแล้ว นี่เอาแหวนขึ้นไปเลยนะ ฟึบ ผมลืมนึกถึงเรื่องขนาดนิ้วของคุณไปเลยนะ ขอโทษนะ คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าคนที่คิดวางแผนการตลอดเวลาอย่างนายจะมีโมเมนต์ที่ลืมกับเขาด้วย มันก็ปกติไม่ใช่เหรอ นี่คือการจีบผู้หญิงครั้งแรกของผม และผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์การให้ของขวัญผู้หญิงมาก่อนด้วย มันก็มีผิดพลาดกันบ้างแหละ ต่อไปผมจะให้ของคุณบ่อยๆ แค่ไม่กี่ครั้งก็ชำนาญแล้วล่ะ อย่างนายน่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าจีบหรอกนะ เขาเรียกว่าพยายามมากกว่า ฮะ ยังไงเหรอ ถ้าฉันไม่ใช่ทายาทตระกูลสู่ นายยังจะมาวนเวียนอยู่กับฉันแบบนี้อีกไหม ไม่ใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ดีในสายตาของพวกนาย ฉันมันก็แค่แหวนฉางหลงอีกวงหนึ่งแค่นั้นเอง เหตุผลที่พวกนายอยากได้ฉัน ไม่ใช่เพราะว่าชอบฉัน แค่ต้องการฉันเป็นเครื่องมือไปสู่เป้าหมายของตัวเองเท่านั้น ฝึบ ฉันไม่ชอบของที่เจือปนสิ่งสกปรก และก็ไม่ปรารถนาให้ใครมาพยายามทำในสิ่งที่ดูเหมือนว่าฉันเป็นสิ่งของ นี่คือ เหตุผลที่ฉันไม่มีทางแต่งงานกับพวกนายไงล่ะ แม้คนอื่นๆมักจะบอกกับฉันว่า คนมีเงินจะหาความรักอันบริสุทธิ์ได้ยาก แต่ฉันก็ยังอยากจะลอง โชคดีเจอความรักแบบนั้น ขอบคุณแหวนของนาย แต่ฉันคงรับไว้ไม่ได้จริงๆ นี่หลินซุยทำไมคุณเพิ่งมาถึงล่ะ อันนาพอดีว่ารถติดหนักมาก ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาช้านะ อย่าโกรธเลยนะครับคนดี ผมสัญญาว่าครั้งหน้าผมจะออกมาให้เร็วกว่านี้นะครับ ฉันไม่ได้โกรธคุณหรอกนะ แต่ฉันโกรธแฟนเก่าของคุณต่างหากล่ะ ก็เมื่อกี้คุณไม่ได้เห็นนี่ ว่ามันทำให้ฉันอับอายต่อหน้าผู้คนมากมายยังไง โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะคนดี เป็นความผิดของผมเอง ตอนที่เธอเอาความเป็นความตายมาบังคับให้ผมคบกับเธอ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของผมเองนะครับคนดี รู้ก็ดีแล้ว ก็มีแต่สายตาห่วยๆกับรสนิยมแย่ๆของคุณนี่แหละ ที่ไปหลงชอบนางผู้หญิงอย่างสู่ฉุนซินนั่น นี่ฉันกลับหอละ รีบเป็นดาราดังๆให้เร็วๆหน่อยเถอะนะ อย่าให้ฉันต้องอับอายไปมากกว่านี้เลย ที่รักดูแลตัวเองดีๆนะครับ ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ผมจะมาหาคุณทันทีเลย ต้องมีสักวันสิ ที่ฉันจะปีนขึ้นไปให้สูงที่สุดให้ได้ และเมื่อถึงเวลานั้น ฉันจะเหยียบย่ำพวกคนรวยแต่ชอบดูถูกคนอื่นแบบเธอให้จมดินไปเลยคอยดู เอ๊ะ นี่มันหลินซุยนี่ ฮะ รับชมจบแล้วทุกคนอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมังงะสนุกๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ